โอเคนะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ เอ๊ะ นี่ล็อกอินท่าเต้น มันก็เท่อยู่นะ แล้วช่างเถอะนะเรามาเล่น Free Fire หัวไฟกันเนาะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวเราเล่นโหมดคู่เหมือนเดิมแล้วเราจะเล่น Free Fire โอเค งั้นจะเป็นไงไปดูกันเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็ จะเริ่มเกม ส่งปืนให้เพื่อนเรา ไปเอาไป อย่ามึงอย่ามาโนอย่า
แบกเราหน่อยนะ
เดี๋ยวดูตัว เอาไหนดี โอเคเพื่อนก็พาลงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ
ก็มีเหมือนกัน
แบกเราหน่อยนะ
ใช่ผมย้ายเพื่อนแบก
ได้ปืนแล้ว
โอ้โห ตอนนี้เรายังไม่มีปืนชาร์จเลยด้วย ไว้ได้แล้วปืนชาร์จ เรา เอา AC แล้ว AC 8 8 8 80 เอ้ยกูเบียว กระเป๋ากระเป๋า สวยกระเป๋าอยู่ข้างหน้าเรานะทุกคน มันมีศัตรูอยู่แถวนี้ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงสเก็ตบอร์ด เสียงกระเป๋าผมถูกแย่ง เดี๋ยวขึ้นมาตั้งหลักให้มันก่อน แค่นี้เจอแล้ว จะรอเพื่อนเลย
พบศัตรูแล้ว
บ้านเอล
ฉันกำลังถูกล่า
ชุบกันทัน เวตัวที่มันลากผม เกือบตาย โหหลังก็มีหน้าก็มี เฮีย
ช่วยด้วย
เดี๋ยวมาร์คบอกเพื่อนก่อน เพื่อนเจ็บตัวนะว่าเพื่อนจะรอด ต้องรอดแล้ว ระวังละ โอ้ บวก11 no วันที่7นี่ ของพามอันนี้มันได้หรือยังวะ มันบอกอยู่วันที่7เดือน 10แล้ว No ทำไมที่ทำกับเธอได้ Emotional นั้นเริ่ม เลยเดี๋ยวนะ เป็นของซีซีดีกว่า นี่เซ็ตคอมโบเลย
I'm the undying flame.
มันเป็นจริงหรือเปล่า ตัวไม่ได้ คือครับผม
I'm feeling the burn.
ว้าวว้าว
True clash is upcoming. Between me and Horizon.
เวลาลุยแล้ว
Just one tiny zap. I promise it won't hurt.
มีคนต่างชาติทำเยอะละ แต่เราก็จะทำกับข้าวบ้าน เรา อุ๊ย มันมีตัวอ้อมนะ โอ้ ชัดเจน โอ้ยเหี้ย ใครไหวก็ยิงเลยเอ้ย แม่ง อย่าซ้ำกู โอ้ทีมกูอ่ะ
Double kill.
ไม่ได้ด่าทีมนั้นด่าคุณ
The rage inside me is seeping through pores.
ใช่อีเซนงั้นมาคองคองดีกว่า ครับผ
About to get real.
ม
ขอของหน่อย skill พร้อม skill cooldown อยู่
ใครประมาณนี้ ถูกฆ่าเข้าไว้บน ไม่ไหวจริง
ขอบคุณนะ
ยาย ใครโทรมา
First blood.
ขอบคุณนะ
เดี๋ยว กำลังรับเนี่ย
ขอบคุณนะ
โอ้ ขอโทษนะทีม ยาย ยาย
เออบางยังไงยังไงลูกกระบอบจะนับเลยเออ
หนูเจอลูกอมในกระเป๋ายายขอเด้อ
เออเดี๋ยวนี้ นะ
ขอบคุณนะ
เออ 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 บ้าไปเราไปเรียนเลย บาดาฟี
Double kill.
เออ บอกกระดาษจะอ้อยเพื่อจะทำไหม เออไหนดะต้องไกลไกลหน่อยอังเอ้ยนี่ไง
ขอของหน่อย
เออ จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณนะ
ยาย
นะ
ลูกอมยายหนูเจอในกระเป๋าขอได้
ฟื้นฟูพีให้ทุกคนแล้ว
ในบ้าน
ของอยู่นี่
เชี่ย โอ้โหต้องเก็บโทรศัพท์ยาย นานแน่เลยสมเนี่ย ไม่ก็ศัตรูมาแล้วคือกูโดนศัตรูยิง ขอร้องอย่าเพิ่ง เหมือนเพื่อนจะทิ้งปืนไก่ไว้ให้คนอื่น
ขอบคุณนะ
ไป
ช่วยด้วย
โอ้ย
First blood.
อยู่ ครั้งหนึ่ง เจอกูจ้วงหลัง ไอ้ข้างหลังกูยิงด้วย เอ้า
ขอบคุณนะ
โอ้ยเหี้ยคนนี้ไม่โดนใครหลอกจริงเลย
Triple kill.
เก็บสามอะครับผม แต่ไอที่ได้มีโอไลออน
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
นั่นโดน เฮ้ย
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
First blood.
โอ๊ย ลังกุกอี
First blood. Double kill.
อืม
Double kill.
อดทนไว้
อืม
Triple kill.
น้ำศพทีมกูกูกดงง แม้มันจะไม่ใช่เรื่องของกูก็เหอะ
ขอของหน่อย
อืม คือเลยนะเอาลูกเดียวมาทำลูกจบ คือผมอยากลองทำไง โอ้โหลูกเดียวไม่ได้ไม่
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
First blood.
เออ
First blood.
โอ้โห เหลือแต่เสื้อ เลย แล้วทุกคนทีมน่าจะแบกนะ
Triple kill.
เอ้ย เมซินเจอ พ่อม ชะโต รีบเข้าไปดิ จะตัดไปตอนที่ผมเข้าเลยนะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้กำลังเข้า สุดท้ายไม่ได้ซื้อปืน โอ้
ไปตรงนั้น
ตอนนี้ทีมน่าจะแพ้พวกกูเยอะ โอ้โห
First blood. Double kill.
ทีมน่าจะแพ้เพราะผม เป็นโคตรขนาดกูผ่า
Triple kill.
เยี่ยมเลยน้ำสุกเจอกู
เพิ่มความเร็วให้ทุกคนแล้ว
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
คิวพร้อม
อยู่พอ
ช่วยด้วย
First blood.
กูจำหาพ่อ
ช่วยด้วย
โอ้ยตึงตึง ยะ ยะสเต็ปหนีบรูซลี
Double kill.
ตาย ปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย